กินอาหารว่างเลยจ้ะพี่น้อง ว่างคักว่างแน่เอากินหยังวันนี้เอา
แมคคาเดเมีย
เอาเทเองค่ะเท
เท
เลยค่ะ สาวอยากพี่น้องสวัสดีค่ะ มาจากมื้อนี้สาวไหนสิพามากินอาหารว่างเลยจ้ะพี่น้อง ว่างคักว่างแน่เอากินหยังวันนี้เอา
แมคคาเดเมีย
เอาเทเองค่ะเท
เท
เลยค่ะ สาวอยากพี่น้องเทก่อนเลยลูกนี่ โอ้ได้หลายเด้ออ่ะเนี่ยพี่น้องเม็ดอะไรไม่รู้ ซื้อมาจากต๊อกพี่น้องอยากกิน
มาแกะ
แกะเลยค่ะ มากินนำกันได้จากพี่น้องอาหารว่าง
แกะไม่ได้
<laughs> เนอะเอาเลยค่ะ เป็นยังไงมีแห้งบ่
ไม่มี
มีแห้งแกะอยู่บ่
อุ้ย
เนี่ยเขาแถมมาสองอันใช่ไหมเนี่ยเบิ้งแม่แกะอ่ะนี่ออกคือเขาไหมพี่น้องออกไหมนี่ เออเห็นไหมเห็นไหม
โอ้
หอมอ่ะ อบเนยหอมมากเนาะ
เฮ้ย
เป็นนั่นเหรอคนอยากพี่น้อง
อาหารว่างว่าง
รอบนั้นหันสั่งมาว่าจะอัดคลิปหมดรอบที่สองเนี่ย
รอบที่สองก็หมดเอ้ย
ไม่ได้แกะกินกับตำซั่วนะมันจะเป็นยังไงล่ะแซ่บบ่วะ
แกะไม่ออก
<laughs> วะเอาใหม่เออเอาใหม่เขย่าเบิ่งก่อนเนี่ยหอมมากเลยกินบ่หลายดอกพี่น้องฉันเลย
อืมอืม
หอมมันบ้านเฮามีอยู่บ่มาเอ้ยพอใครประเทศลาวบ่มีจับพี่น้องมาเลย
หัก
เม็ดไม่ใช่หมากเม็ดอะไรนะ
คาเดเมียคาเดเมีย
เม็ดคาลิเมีย
คาเดเมีย
พูดไม่เป็นหรอกเนาะกินกินอ่ะยุงว่ะอ่ะ
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
หลายเนี่ยพี่น้องของแก้มเป็นจังไดยุงแมลงวันเอาพี่น้องอาหารว่างนี่แหละพี่น้องพอได้กินหมดก็เติมแล้วพอได้กินหมดบ่หมดดอกเดียวจ้ะพี่น้อง
ลูกใหญ่มาก
เนี่ยแกะ
อืม
กินบ่หลายแต่
ลูกใหญ่
มัน พ่อครัวมากิน เขย่าเบิ่งก่อนพี่น้อง ต้องกระซิกกระซิกเบิ่งก่อน มันออกนะ
นะ โอ้
เอาพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ